ในความเป็นครูอะค่ะกำลังใจสำคัญเลยคือนักเรียนเราอยากให้เด็กได้มากกว่าเราถ้านักเรียนมีความสุขกับเราแล้วเรารู้สึกว่าเขาอยู่กับเราแล้วเขาได้อะไรจากเราเยอะมากๆอะเราจะรู้สึกว่าเราทำงานเป็นครูแล้วเรามีคุณค่า ถ้าสมมติเราสามารถสร้าง นวัตกรรมหรืออะไรบางอย่างที่สามารถทำให้เขาเรียนรู้ และจดจำได้ยาวนานแล้วมีประโยชน์กับชีวิตของเขาแล้วเด็กเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงถือว่าอันนั้นมันมีคุณค่ากับเรามากกว่าค่ะ อย่างแรกเลยเด็กๆต้องชอบในตัวครูก่อนเขาจะรู้สึกเขาอยากเรียนด้วยเราเป็นกันเองกับเขาเราเข้าใจในตัวเขาเข้าใจถึงความแตกต่างในการเรียนรู้หรือความแตกต่างระหว่างบุคคลเนี่ย มันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขากล้าที่จะเปิดใจคุยกับเราแล้วเราก็จะกล้าที่จะสอน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเนื้อหาวิชาภาษาจีนหรือนอกเหนือจากในรายวิชาค่ะพอเราสอนเขาไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเปิดใจรับฟังเรานะ ความท้าทายช่วงแรกๆเลยคือแต่ละคนมีพื้นฐานในการเรียนภาษาไม่เหมือนกันมันต้องเริ่มปูพื้นฐานใหม่ตั้งแต่แรกแต่ละคนก็มีการทำความเข้าใจไม่เหมือนกันด้วยถ้าเราปูพื้นฐานไม่แน่น มันเรียนต่อในระดับที่ยากขึ้นมันยากขึ้นกว่าเดิมพอไม่เข้าใจก็ไม่อยากเรียนเพิ่มเพราะรู้สึกว่ามันยากก็ค่อนข้างท้าทายตรงที่เราจะทำยังไงให้เด็กที่ไม่เคยเรียนภาษาจีนมาก่อนเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากนะแล้วก็เข้าใจได้เรื่อยๆเข้าใจง่ายเด็กจะต้องรู้สึกว่าเขาปลอดภัยที่จะได้แสดงความคิดเห็นหรือพูดอะไรบางอย่างออกมาในสิ่งที่เขาคิด ให้เขาได้ลองผิดลองถูกกับการใช้ภาษาในห้องมันจะเกิดการจำ เราอยากจะสอนเน้นไปเรื่องของการสื่อสารพัฒนามาตั้งแต่ฟังพูดตามด้วยอ่านและเขียนเราจะพยายามเชื่อมโยง ภาษาจีนกับสิ่งที่เขาสนใจ ก็จะพยายามเชื่อมโยงกับสถานการณ์ต่างๆที่เขาอาจจะได้เจอ เราก็อยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เรียนรู้ข้อมูลที่มันมีมากขึ้นเกี่ยวกับประเทศจีนเพื่อมาบอกเล่าให้กับเด็กเราฟัง เราอยากให้ห้องเรียนเนี่ย เต็มไปด้วยความสนุก เราก็เลยพยายามหากิจกรรมที่ทำให้เด็กรู้สึกสนุก มันมีเทคนิคการสอนมากมายที่ ลองเอามาปรับใช้ได้อะค่ะ เรารู้สึกว่าถ้าเทคนิคเนี้ยเหมาะกับสไตล์การสอนของเราอะก็ลองเอามาปรับใช้ดู เพราะว่าสไตล์การสอนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ลองเลือกวิธีที่ตัวเองถนัด แล้วก็คิดว่าวิธีเนี้ยทำให้เด็กรู้สึกโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เราสอน แล้วก็เขาได้ลองลงมือปฏิบัติจริง สุดท้ายผลลัพธ์ของผู้เรียนมันก็จะออกมาชัดเจนเองอะค่ะ แล้วเราก็พยายามที่จะค่อยๆป้อนภาษาจีนเข้าไปกับกิจกรรมที่มันสนุกตรงนั้น โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเราสอดแทรกภาษาจีนเข้าไปในเกมนั้นเรียบร้อยแล้ว คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นตัวหลักที่ทำให้เขารู้สึกไม่เบื่อ แล้วก็อยากเรียนกับเราต่ออะค่ะ
คือครูมิมสอนสนุกมาก คือหนูเรียนแล้วหนูไม่เครียดเลย หนูแบบว่าหนูมีความสุขเวลาเรียนกับครูมิมเขาสอนแบบ enjoy มาก ไม่เครียดเลย มันมี energy อะ
การทำกิจกรรมเนี่ยมันกระตุ้นให้เราอะอยากเรียนมากขึ้น เราได้ความรู้ด้วย แล้วก็แบบมีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะพอเรารู้สึกสนุกเวลาเรียนมันไม่เครียด เราก็จะได้จดจำตรงนั้นมากขึ้น พอเราเรียนตรงนี้เราก็เอาไปต่อยอดในอนาคตได้ สิ่งที่ครูทำอยู่ตอนนี้มันดีแล้ว
หนูรู้สึกว่าครูมิมเขาเป็นครูที่แบบสอนได้ใจดีละมุน แล้วก็หนูรู้สึกว่าหนูได้ใช้ศักยภาพในตัวเองมากขึ้น ซึ่งหนูเห็นครูมิมหนูก็จะรู้สึกว่าหนูอยากเป็นแบบเขาบ้าง
แล้วก็อยากให้เขาเห็นเราเป็นแบบอย่าง แล้วก็ให้เขาได้ลองเติบโตในแบบของเขา โดยที่เราก็จะเป็นคนที่คอยหาข้อมูลทุนการศึกษามากมายที่นักเรียนสามารถแบบยื่นเพื่อขอไปเรียนต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นทุนรัฐบาลจีนหรือทุนมหาวิทยาลัย ใช้ความรู้ของเราเนี่ยแหละ ยื่นขอทุนการศึกษาเรียนต่อพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุด ถ้าเรียนต่อปุ๊บโอกาสในการทำงานก็สูงขึ้นมาทันที แล้วพอไปอยู่นู่น นอกจากตัวปริญญาที่เราได้เนี่ย สิ่งแรกที่เขาจะได้ก็คือการได้ใช้ภาษาในชีวิตจริง แล้วเขาก็จะได้ มีทักษะการสื่อสารภาษาจีนจริงๆนะคะ แล้วก็อยากที่จะไปท่องเที่ยวไปอบรมที่ประเทศจีนบ่อยๆ เพื่อที่จะได้หาประสบการณ์และความรู้มาเป็นแนวทางในการสอน แล้วก็ให้ความรู้เด็กต่อไปค่ะ เพราะว่ามันจะต้องมีการคิดค้นปรับเปลี่ยน อีกหลาย ๆ อย่าง หานวัตกรรมใหม่ ๆ ที่คิดว่าน่าจะเอามาใช้กับภาษาจีนได้ดีมากกว่านี้อีก คิดว่าน่าจะลองใช้ประโยชน์ของการที่เราได้ไปเรียนปริญญาโทที่จีนมาปรับประยุกต์กับเนื้อหาวิชาของ วิทยาฐานะอันนี้ อาจจะลองคิดค้น นวัตกรรมตัวหนึ่งที่สามารถทำให้เด็กเนี่ยได้ลองจำตัวอักษรจีนได้มากขึ้นและง่ายขึ้น เรารู้สึกว่าเราอยากทำตรงนั้นให้เต็มที่